<coughs> พี่พี่ว่ากาลูเป็นอะไรมากไหม ดูจากอาการแล้วเนี่ย
พยานบอก
คาโลร้องไห้กลัวพี่พยาบาลครับ อันตรงเนี้ยพี่ๆตรงข้างบนอ่ะเนี่ยที่มันเป็นเส้นๆอยู่ข้างบนอ่ะริมฝีปากมันฉีก <laughs> ข้างบนข้างบนสุดเลยอ่ะเนี่ยอีที่เป็นเส้นๆน่ะ มันฉีกนิดนึง แต่หมอบอกว่าเดี๋ยวมันก็ติดกันเองครับ เดี๋ยวมันก็ติดกันเองครับผม พี่พี่ว่ากะโหลกเป็นไรไหม
เฮ้ยเด็กชายเว้ย
<laughs> ฟันอยู่ครบค่ะ <laughs> พี่พี่ว่ากะโหลกเป็นไรไหม ไม่ต้องไปแบ่งพี่พี่เขาครับ
แบ่งๆใช่ไหม ป้อนป้อนพี่ๆใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ ตรงตรงข้างบนนะครับ มัน มันฉีกนิดนึง มันก็เลยแบบว่าออกไม่หยุด อืม ร้องไห้พี่ๆพยาบาลครับ ไม่ได้ร้องไห้เพราะเจ็บครับ ร้องไห้เพราะเห็นพยาบาลครับ ไม่เอาพี่พยาบาลครับ
บ่มักคุ้มไง มันจะคุ้มเสร็จ แฮ่แฮ่แฮ่ใครร้องไห้
อย่างนี้เลยเหรอ
น้ำตาไหลเลย
ร้องไห้เหรอโอ้ยน่าจงจอน น่าจงจอน
ลูกอิ่ม
เป็นไงบ้างเป็นแผลข้างบนนิดนึงค่ะพี่ๆข้างบนตรงนี้ นี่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  ต้องพีเบิงเนาะต้องให้พยาบาลพีเบิงซองไฟ
แต่ มันต้องตีเบิง
กว่าจะโตพี่ๆคนไหนมีลูกชายบ้าง ใครมีลูกชายบ้างกว่าจะโตต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม ต้องเจ็บใช่ไหม
พอเหลือ ทำให้พี่ๆดู
ใช่คุณหมอบอกว่ามันจะหายเร็วอยู่แล้วแผลเด็ก หายเร็วอยู่แล้วครับ พี่ๆครับ มีค่ะสองคน ดื้อไหมคะพี่ๆ อีกเยอะเขาบอกอีกเยอะลูก ใช่ไหมใครมีลูกชายวัยแบบสองขวบสามขวบอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบเจอใช่ไหม ศึกรอข้างหน้าอีกเยอะ <laughs> ปากแตกเหมือนกันค่ะ
ร้องไห้เยอะเลย
นักรบต้องมีบาดแผลนะกาโล
รอน้ำไหมอะ
<laughs>
อ่ะ
ดื้อๆเลยเหรอลูก ดื้อๆเลยนะ
ต้องเอาแก้ว
ดื้อๆเลย ตะกี้คนกำลังจะกดไฟเบอร์แม่ไม่พาลูกมาโรงพยาบาลเดี๋ยวแม่ขายไฟเบอร์ต่อนะกลับไป ใครจะเอาโปรไฟเบอร์กับโปรเซตปราบรอนะคะพี่ๆตะกี้ลูกค้าคนไหนเข้ามารอก่อนนะ ถ้าคนไหนเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงบ้านขึ้นตะกร้าให้เลย ถึงบ้านหนูขึ้นตะกร้าให้เลยครับ มีลูกชายซนมากวิ่งชนกระจกแตกแรงมาก
เล่นชุดกระจุก
ฮัลโหลชนอะไร ฮัลโหลมีแต่ล้มครับพี่พี่ รักกันไหม รักกันไหม ระวังครับไปไหนก็จับกันตลอดแต่บางทีมันแบบ มันรวดเร็วอ่ะพี่ๆคนมีลูกจะรู้ว่ามันเร็วแค่ไหน
แป๊บเดียวอ่ะ
<laughs> ใช่
ขนาดอัน เมื่อวานยางน้ำก้นแท้ๆเอาประทันเลย
อืม เผลอแวบเดียว อยากได้ไฟเบอร์ห่อใหญ่ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูถึงบ้านหนูเปิดให้นะอีกประมาณห้านาทีก็ถึงแหละ อีกประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วครับ
ใครเก่งยกมือขึ้น ไม่ชื่อฮัลโหลยกมือขึ้น
แม่เปิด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 ข้างบนไหม
เอาฝนตกสิ
แล่นมาถนนแห้งมาฮอดนี่ถนนเปียก
ตกมาเข้าไป กดไปเลย
ไป
อุ๊ย
ไว
อุ๊ย อุ๊ยเปิดเปิดเลยข้างบน
ไว ไวเปิดมันจะได้เสียงสว่างไงครับ
อุ๊ย
ไว
โอ้ฝนตกพรำๆเลย
ไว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 
ฝนตกพรำๆเลย
โอ้ยลูกแสงมันไม่สวย ต้องปิด
แสงมันลงหัว โลกเกิดอย่างขึ้น
ปิดดีกว่า คาโลโอเคแล้วครับพี่พี่ คาโลโอเคแล้วครับ คาโลนิ่งแล้วครับอู้ฝนตกด้วยนะคะพี่พี่
โอ
หล่อไห้ม
ฝนตกแรงๆเลยนะ
คาโลหล่อไหมครับพี่พี่ คาโลหล่อมากเลยนะโอ้โหมันหล่อขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห มันหล่อขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยโอ้โห หล่อมากเลยเหรอเนี่ย มันหนามาดอ่ะ ขี้มาดไหม โอ้โหมันหล่อขนาดนี้เลย มันก็ต้องมาดแล้วแหละแม่ มันก็ต้องมาดแล้วแหละแม่เอ้ย มันหล่อขนาดนี้มันก็ต้องมาดแล้ว นะ
เห็นหน้ามันฉันไม่น่ากลัว เฮ้ สมายยิ้มสมายให้พี่ๆสิ สมาย ขนมคาโลแม่ซื้อให้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกระลุงกระลุงครับ ง่วงไหมลูกนอนไหม
ไม่เสียงนอนอยู่
เดี๋ยวแม่กินพากินข้าวก่อนเนาะ พากินข้าวแล้วก็นอน บอน้อยขึ้นหนาบูแท้ไปหาหมอมาครับบางเสีย ไปหาหมอมาครับปากแตกครับ ปากแตกครับผมไม่ต้องมาเหลียเบิ่งหรอกครับ เขาลูกปากแตกมากครับผมเขาลูกคนเต้ไปหาหมอมาครับ
แบบเราปากแดงแค่ว่าเท่าเหรอตกใจอันนี้ยิ้มเซย มัวเสย
เบิ่งแก้มผมเนี่ยครับ เบิ่งแก้มผมนะครับ ลา ลาลา ลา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  ลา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  โนโน นินบอกดื้อได้แล้วบ่ต้องห่วง
อันเนี้ย
ไม่มียากินครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับมันจะสมานเอง ก็หมอบอกว่ามันจะหายไป
เออ เออเออ
ก็หมอบอกว่ามันจะหายเองครับ
ลูกกินน้ำไหม เอาไหมเนี่ย ก็แค่ขนมเสร็จอันนี้อะ
ไหว ไหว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 
แกะแกะ แกะแกะแกะ แกะได้ไหม
นี่มันเด็กน้อยที่ชื่อคาโลนี่นา นี่มันเด็กน้อยที่ชื่อคาโลนี่นา นะ เด็กน้อยคนนี้ที่ชื่อคาโลนะนี่ไง นี่ไงเด็กน้อยคนนี้ที่ชื่อคาโลนะ
คาโลอยู่ไหน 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 คาโลอยู่นี่
พี่พี่ครับ ใครลูกตลกจัง
มือถือแนวกินบ่วาง
ลูกตลกยังไม่อยากจิกลูกมากเลยรู้ไหม แม่แม่บ้านไหนมีลูกผู้ชายบ้างครับ บ้านนี้นี่คาโลเป็นผู้ชายดื้อมากเลยครับ เป็นผู้ชายแบบว่าพลังเยอะมากเลยนะครับ เป็นผู้ชายดื้อครับ เป็นผู้ชายที่ไม่อยู่เฉยๆเลยนะครับผม นี่คาโลเองนะครับ <laughs> อ้วนมาก โอ้โห ผู้ชายสามคน พี่โหดมากเลยนะ ผู้ชายสามคนนี้คนเดียวนี้ไม่ไหวแล้วนะ คาโลไปหาหมอมาครับ
นี่สิลาไปอีกเลย
คาโลไปหาว่าหมอมาครับ เป็นจะสร้างมากผมบอกเลยว่าเป็นจะสร้างมาก เป็นคนจิ๋ว เป็นคนจิ๋ว
เป็นคน จิ๋ว
เป็นคนจิ๋วคือเป็นคนตัวเล็กอะเป็นคนจิ๋วจิ๋วอะ ผู้ชายสองคน กว่าคาโลจะโตสุดมากได้เลย กว่าจะโตพี่พี่ กว่าจะโต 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 กว่าจะโตถึงบ้านแล้ว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ถึงบ้านแล้วครับ หาป้าหมอมาแล้วครับ ถึงบ้านหลับแน่ๆแต่ว่าก่อนมาโรงพยาบาลเพิ่งตื่นเลยค่ะพี่พี่ อ่ะฝากหน่อย ไปกันเลย ขอวางก่อนได้ไหมอันนี้ วางก่อนนะ วางก่อน ลุกขึ้น
เด็กชาย
ออกจาก
นี่คือเด็กชาย
มามามาให้แม่อุ้ม แม่อุ้มมา มามา
โอ้
หนึ่งสองสามเอาแล้วยูลูกทำไมอยู่นิ่งๆจัง
<laughs> ได้ งงอะไรอ่ะฮะ ถึงบ้านนะครับ ตารับแล้วแม่
ป๊าป๊า ป๊าป๊า อ่ะ
เขาบอกว่าให้กินน้ำเย็น
เออไปกินไอติมให้มันเลือดเซา
มันสีได้อันนี้ เลือดมันสีหยุด
มีไอติมไหม
มีไอติมมี
ไปเอาให้ลูกกินหน่อย
กินติม
มีติมมีติม
เดี๋ยวเปิดไวไฟเนาะ
แต่มันหยุดแล้วแหละตอนนี้
เออเดี๋ยวป้าให้ไอติม
ดูยายไปกดทุเรียนมาจากไหน
ยายไปไอ้นี่ครับไปทำเล็บครับ
กินไหม กินกับป๊าไหม นี่มา ป้ามานี่นะ
นี่
เอาใจกินบ่กิน
มันเย็น เย็น มันเย็น
อันนี้ขอกินหน่อย อืม
แม่กินเลย เอาป่ะเอา
ว้าว ว้าว
ไม่กินหรอ ป้าหมอบอกว่าให้กินไอติม เลือดจะได้หยุด
นี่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 เนี่ยไม่ได้ลูก
อืมอืม
กินดิมป่ะ
อืมให้มันเย็นๆ อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ นะ
นี่เด็กชนนี่เด็กชนน่ะ
มามา
ไม่เป็นไรมากครับ
อืมมัมมัม
ป้าหมอบอกว่าเดี๋ยวมันก็สมานกันเอง
มานี่ลูก
เดี๋ยวก็สมานกันเองครับ โน
เน่เน่โนโน
แม่บอกว่าไม่ได้ไงครับอันเนี้ย
มาลูกอ่ะมานี่มากินติมป่ะป่ะมา กินไอ้กิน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  เย้
ทำไมไอ้มีมาพูด
อร่อยใช่ไหม
ชาแนล
มานี่มาลูกเดี๋ยวไม่ได้เจ็บอีกนะมานี่ มานั่งนี่
No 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 no
มามาไอติมกินติมไหมกินติมลูก ลงมานี่
เอาไหม
นี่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 
โอ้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 
นี่นี่ นี่
โอ้
นี่นี่นี่ยืนไม่ตรงเลย
เขาบอกว่าตัวเองเขาบอกว่ามันจะเจ็บอีกเยอะมาก แม่ไม่ให้เล่น
เย็นเย็น
เป็นเด็กผู้ชายจะเจ็บอีกเยอะ มาเร็ว
ดีนี่ไม่ได้เย็บ เย็บร้องกากเลย
ถ้าเย็บก็ต้องแบบรัดไว้อะ
อืม
น่าสงสารใจขาดก้อนพอดี
นี่ไปลิ้นอีกแล้ว ฮะ
<laughs> แต่อยากหัวเนาะ